แชทดูระเบิดสูตร อ่ะ โดนยังไงก็โดนยังไงก็โดน เชี่ยแม่งมิสว่ะ หมุนตัวตุ่มโอ้โห กูนี่มันเอกเฮ้ยยังไม่ได้กูได้ใจ ยาสลูฉันแล้วยังแอควะ ไปกันสิ
ขอ finish ขอ
ส้มวะ
finish
อยู่ตรงทาง zipline อ่ะ ไหนมึงว่ากูทำอะไรกับมันดีวะ
เฮ้ย ถ้าจะเยือกเย็นที่สุดอะเพื่อน
งั้นก็หมุนตัวฟุ๊บโอ้โห
เดี๋ยวยังฟังไม่ได้มันมีชิป
ยิงมา22อะเพื่อน
แถวนี้ เจอตรงนี้ตัวนึง
น้องหมิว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  กูจะยิงน้องอะไรนะ เชี่ยน้องเจนุ่นโบว่ะเชี่ยเอ้ยแล้วกูหมุนตัวยิงด้วยนะ
น้องตูน
อ๋อไหนขอนี้ฮะ โอ้โห แชท
ไปจุ๊บไปไปจุ๊บ
อะไรมันจะเฟี้ยวขนาดนั้นกูขอกอดอกสัก2 วิได้ปะ
ได้
เสร็จแล้วเพื่อน ก็มันหล่อจริงว่ะแชท
พอลิซอนจะตาย
เอาเทนเกาะแตก 190 อะไม่เปลี่ยนเกาะนี่หว่า
ไอ้เย้ยจะตายอยู่แล้ว โดนระเบิดกู ไม่โดนได้ยังไง เกม
ไอ้ไหนยิงเอาดิไอ้ไหนหลังเข้าสวยกูได้ละ
ไหนอ๋อ
หลังเข้ากูหลังเข้ากู
เอาแตกเธอ
โอ้โหแชท มันเท่เกินแชทบางทีอะ
หลอก หลอก
โอ้แช
สวย
ทผมแบบ แชทคือแบบความเท่ผมมันเต็ม10อะแชททำไงดีวะ ผมปีนหมุนตัว แล้วก็จัดผากจัดการมัน
หนึ่งนาย
แชทหมุนตัวไปดิ โอ้โหแชท มันจะแบบขยี้แหลกเลยดีกว่างั้นขอเตะหน้าให้แหลกว้าว โอ้ no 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 no
เอ้า
แชท สวย